สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะพบกับครูติวแสนนนคนสวยกันอีกแล้ว และวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะครูติวจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกทักษะภาษาชั้นป .3 หน้า 47 และหน้า 48 ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 47 นี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวในบทที่ 4 นะคะทำดีอย่าหวั่นไหว ขออภัยค่ะ ในบทที่ 5 นะคะทำดีอย่าหวั่นไหว ซึ่งการที่นักเรียนจะทำแบบฝึกหัดในบทนี้ได้นะคะ นักเรียนก็จะต้องไปอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่ 5 เรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวก่อน และเมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลย ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำให้ตรงกับคำอ่าน อ่านว่าใจบุญนะคะ ใจบุญเวลาเขียนนะคะ เราจะเขียนด้วยสระไอไม้ม้วนนะคะ จอจานบอใบไม้สระอุยอหญิงค่ะ ใจบุญอ่านว่าใจบุญ คำที่สองนะคะ สงสาร เราจะเขียน ดังนี้ค่ะสอเสืององูสอเสือสระอารอเรือค่ะสออกงอสงนะคะสออารอสารค่ะ คำต่อไปนะคะคำที่สามอเวจีค่ะออ่างสระเอวอแหวนอจานสระอีนะคะอเวจี คำที่สี่เศรษฐีสระเอสอสารา รอเรือสอฤษีทอฐานสระอีค่ะ คำที่ห้านะคะ เขตชุมชนสระเอขอไข่ต่อเต่าชอช้างสระอุมอม้าชอช้างงอหนูค่ะ เขตชุมชน คำที่หกนะคะ ปัญญาค่ะปอปา ไม้หันอากาศยอหญิงยอหญิงสระอาค่ะ คำที่เจ็ดนะคะ เมตตาค่ะสระเอมอม้าต่อเต่าต่อเต่าสระอา คำที่แปดสัมผัสสอเสือไม้หันอากาศมอม้าผอพึ่งไม้หันอากาศสอเสือ คำที่9บรรจง บอใบไม้รอเรือรอเรือนะคะรอเรือสองตัวเรียกว่ารอหันนะคะอ่านออกเสียงอันค่ะอ่านออกเสียงเหมือนมีไม้หันอากาศนอหนูสะกดนะคะแล้วก็จออกงอจงค่ะ และคำที่10นะคะบวชเรียนบอใบไม้วอแหวนชอช้างนะคะ รอเอียนอเรียนค่ะบวชเรียน ในตอนที่3นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ มาแต่งประโยค คำว่าแบ่งปันนะคะ นักเรียนสามารถแต่งประโยคได้ตามที่นักเรียนต้องการเลย ยกตัวอย่างเช่น พี่ แบ่งปันขนม ให้น้อง คำที่สองนะคะคำว่าเพลิดเพลิน แม่เพลิด เพลิน กับ เสียง ดนตรี คำที่สามนะคะคำว่าสิ้นเปลือง การเปิดไฟ ทิ้ง ไว้ ทำให้ สิ้นเปลือง อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ นักเรียนสามารถนำคำที่กำหนดให้มาแต่งให้แตกต่างจากนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าเสียสละ ทหารเสีย สละ ชีวิตเพื่อบ้านเมือง แม่พร่ำสอน ลูกให้เป็นคนดี ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำที่คล้องจองกันคำคล้องจองนะคะก็คือคำที่มีสระเสียงเดียวกันตัวสะกด อยู่ในมาตราเดียวกันนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะเราก็จะเรียกว่า คำคล้องจองนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะนักเรียนคนไหนที่ยังจำคำคล้องจองไม่ได้นะคะวันนี้เราก็จะมาทบทวนให้ฟังอีกหนึ่งรอบค่ะ ซึ่งคำคล้องจองเนี่ยนะคะ พยางค์สุดท้ายของคำแรกจะต้องคล้องจองกับพยางค์แรกของคำสุดที่สองนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาทำพร้อมกันเลยแก้วตาคล้องจองกับคำว่ายาใจ บ้านสวนชวนมอง อาชีพ รีบเร่ง หัวเราะ เงาะป่า นักร้องท่องกลอน ต่อไปนะคะ คนขับรถนะคะคำที่คล้องจองกับคำว่ารถนะคะก็ต้องเป็นเสียงสระโอนะคะอยู่ในมาตราแม่กดนะคะรถคล้องจองกับคำว่าจดนั่นเองค่ะคนขับรถจดจำแม่น รถคล้องจองกับคำว่าจดนะคะ ต่อไปบัวลอยเผือกนะคะสระเอื้อ กอไก่สะกดนะคะ ดังนั้นคำต่อไปก็ต้องเป็นสระเอื้อ อยู่ในมาตราแม่กกเช่นเดียวกันค่ะ เผือกกับเลือกค่ะ บัวลอยเผือก เลือกสรรมา ต่อไปนะคะ ความพอใจ ใจออกเสียงสระไอ ดังนั้นนะคะ ต้องขึ้นต้นด้วยสระไอเหมือนกันค่ะ ความพอใจใฝ่เรียนรู้ ใจคล้องจองกับใฝ่นั่นเองค่ะ ทายปัญหานะคะ ลงท้ายด้วยสระอาไม่มีตัวสะกด ดังนั้นนะคะ ก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระอาไม่มีตัวสะกด ทายปัญหาน่าสนุก หาคล้องจองกับคำว่าหน้านั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายนะคะว่าวเล่นลมนะคะ ลมสระโอมอม้าสะกดนะคะ ดังนั้นคำต่อไปก็ต้องเป็นสระโอมอม้าสะกดเช่นเดียวกันค่ะ ว่าวเล่นลม ชมงามตา เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับแบบฝึกหัดทั้งสองหน้านี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ